ด้วยงานวิจัยของศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิภาสุจินต์ได้ทำการศึกษาพบว่าเอนไซม์จากแบคทีเรียในทะเลกลุ่มวิบริโอสามารถผลิตเอนไซม์ย่อยไคตินสองชนิดคือเอนไซม์ไคติเนสและ เอ็น อะซิทิลกลูโคซามินิเดสออกมาปริมาณมากโดยเอนไซม์ดังกล่าวสามารถย่อยไคตินได้อย่างมีประสิทธิภาพเหมาะที่จะนำมาใช้เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาทางชีวภาพที่จะเปลี่ยนน้ำตาลมูลค่าต่ำให้มีมูลค่าสูงหลายร้อยเท่าเพราะมีคุณสมบัติเป็นตัวยาได้เช่นยาต้านมะเร็งยาบรรเทาโรคข้อเสื่อมหรือพัฒนาเป็นตัวยาต้านการอักเสบจากการติดเชื้อแบคทีเรียชนิดใหม่ได้
ก็งานวิจัยที่ตัวเองทำอยู่เป็นเวลาประมาณเกือบสามสิบปีนะคะ ก็คือเราต้องการจะศึกษาคุณสมบัติของตัวเร่งปฏิกิริยาในสิ่งมีชีวิต ศึกษาโครงสร้างสามมิติของมัน แล้วก็ดูซิว่าเอนไซม์หรือโปรตีนเนี่ยมันจับกับตัวสารตั้งต้นในการเร่งปฏิกิริยาเนี่ยที่ระดับอะตอมมันมีพันธะทางเคมีอะไรเกิดขึ้นนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวเร่งปฏิกิริยาที่ใช้สารที่สามารถที่จะเปลี่ยนไปเป็นสารที่มีคุณค่าทางด้านเทคโนโลยีชีวภาพนะคะ เช่นสามารถที่จะเปลี่ยนโมเลกุลของน้ำตาลที่มีสายยาวๆให้เป็นตัวยาหรือว่าเป็นอาหารเสริมหรือว่าเป็นพลังงานทดแทนในอนาคต
และด้วยการสนับสนุนจากทางสถาบันวิทยาสิริเมธีและการร่วมงานกับอาจารย์ภายในสถาบันและภายนอกคือมหาวิทยาลัยโอกายาม่าประเทศญี่ปุ่นทำให้การศึกษาความจำเพาะของเอนไซม์ต่อน้ำตาลตั้งต้นได้ผลการศึกษาที่มีศักยภาพที่ดีในการต่อยอดไปใช้ในอุตสาหกรรมการผลิตน้ำตาลมูลค่าสูงได้อย่างสะดวกและมีประสิทธิภาพสูงสุด